ใช่ไหมไม่เที่ยครับก็ถึงงานวันนี้เลยค่ะก็งานวันนี้ก็เพลินครับก็ได้มาเจอกับพี่ๆที่หลงรักแล้วก็หลงไหลอ,อะไรคล้ายๆกันนะครับเมื่อเรามาเจอคนกลุ่มที่ชอบอะไรคล้ายๆกันก็มันก็ย่อมมีความสุขเสมออะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ยิ่งงานวันนี้เราเวสป้าเวสต้าขอโทษนะครับเวสป้าเวสต้ายังต้องหันไปอ่านอีกนะใอ่านภาษาอังกฤษไม่ดีก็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 ดีใจครับที่ได้เป็นหนึ่งคนที่ได้เล่าเรื่องราวดีกว่าเกี่ยวกับความผูกพันที่มีกับเวสป้าไอตัว โฆษณา TPC อะไรก็แล้วแต่มันก็มีเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นจริงในชีวิตผมซึ่งคือเวสปาเนี่ยรูปลักษ์รูปทร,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 รองอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่ามันจะย้อนกลับไปกี่ปีเนี่ยกี่ปีย้อนกลับไปข้างหลังหรือจะไป75ปี100ปีร้อยปียนน้า้ผมว่าความคลาสสิกมันจะอยู่ทนนานตลอด คือแบบว่ามันก็คลิกเยอะทุกดีเทลอะไรเราก็ดีใจที่เราได้ได้เจอแบบคอเดียวกันเยอะแยะมากมายเราเชื่อว่าหลังจากนี้เนี่ยคนที่คนที่ยังไม่เคยลองแล้วมาแล้วได้มาลองก็ก็จะได้มาเป็นแบบผมเรียกกรมกมเลยได้มาเป็นเวสปี้คนที่แบบว่า,าลหลงไหลในในสกูตเตอร์ที่ออฟวิสสตานะนะัาแล้วพี่แล้เรียอยู่แบบแม่ป้ามากกี่ปีแล้วเนี่ย เวสป้าเอาเข้าจริงๆอะ่ะผมอะ่อะผมได้ตอนอายุอตีไปกับกมเลยย0 mm hmm. ก็บวกลบปี2ปีผมจำไม่ได้ปีนี้ผมก็ก็4ีกว่าแล้วไม่บอกแล้วกันว่าเท่าไหร่ก็ก็ก,ก,ก็เอาเอาเอา,เอาเป็นว่าเกินเกินย5ปีอะ่ะ mm hmm. ใช่ใช่แล้วก็ แล้วก็เป็นเซอร์ไพรส์ที่ที่สวยงามที่สุดเท่าที่เท่าที่เคยมีมาแล้วเราก็เราก็ตั้งปณทิธานไปแล้วแหละว่าว่าว่าคันนี้เนี่ยคือมันมันมันเป็นของล้ำค่าไม่ใช่ว่าไม่ใช่เพราะว่าแม่เซอร์ไพร์เราอย่างเดียวมันมันเป็นรถรุ่นที่เราอยากได้รถที่มันคลาสสิกรถที่ตอนนี้เนี่ยมันหายากมากๆราคาก็กระโดดอากระโดดอา ไม่ใช่บอกว่าพอได้ราคาแล้วก็อปอดภมันมีค่าทางใจแล้วก็มันมันมรวมๆกันหลายๆอย่างคือทั้งความอยากได้ดีไซน์เซอร์ไพรส์จากแม่คือมันครบทุกอย่างเลยวันนี้ลูกผมก็มาถ้าเกิดลูกผมโตขึ้น อยากได้ก็ก็คงจดต่อให้ลูกขับได้อยู่ไหมชั้นแรกขนไดขับได้ขับได้อยู่ขับได้อยู่ขับได้อยู่ก็ยังก็ก็อาจจะใช้ถ้าถ้าถ้าผู้ตรงกลเลยอาจจะไม่ได้ใช้ทุกวันอาฮะแต่ก็แต่ก็ยังใช้อยู่ใช่เพราะว่ารถรถรถคันนี้เราเรารักมากแต่ว่าอันเนี้ยเราเราย้อนกลับไปอะมันก็ทําให้เราเห็นว่าแบบว่าคือ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของออความเฉพาะตัวเรื่องของความใส่ใจในในดีเทลของการดีไซน,น์คือมันส่งต่อมาตั้งแต่แบบแบบ75ปีที่แล,ล้วที่มีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆแต่ละรุ่นแต่ละยุคแต่ละสมัยอะไรอย่างเงี้ยโอเคแหละลูกสมลูกลักหรืออะไรก็แล้วแต่ก็มีการแบบหยิบยืมเพื่อให้ได้ ได้ได้เชฟความโค้โงมนที่สวยงามอะไรอย่างเงี้ยมีหลายรุ่นร้อยยี่ห้าร้อยห้าสิบจนไปถึงสามร้อยอาจจะมีมากกว่านั้นก็ได้นะครับหลายรุ่นก็ทํามานะครับสําหรับผมผู้เองนะก็ก็ก็เหมาะเหมาะสําหรับทั้งทั้งหญิงชายทั้งทั้งทุกเพศทุกไปเอาอย่างนี้ดีกว่าแล้วเป็นรถที่ที่ขับง,ง่ายคือเวสป้าสมัยก่อน ธรรมานะครับส,สำหรับผมผู้เองนะก็ก็ก็เหมาะเหมาะสำหรับทั้งทั้งหญิงชายทั้งทั้งทุกเพศทุกไปเอาอย่างนี้ดีกว่าเล้วเป็นรถที่ที่ขับง่ายคือเวส pa าสมัยก่อนใช้อ่าคาร์ดกับคาร์ดคาร์ดกับครับคาร์ดเกียร์อยู่ตรงนี้ตรงนี้มันหายไปวันนี้มันบิดอย่างเดียวแ้วคราวนี้เนี่ยตัวใหม่ที่ผมลองเนี่ยคือถ้าเกิดคนคน อินเวส a ป้านะผมก็ไม่ได้แบบว่าเป็นเสียง v e s เวสป้าแบบแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แบบแบบข,นขนาดนั้นที่แบบว่ารู้นอตทุกตัวว่ามันแบบว่าของของเดิมหรือเปล่ามันมใช้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบว่ารถบาลานซ์ดีแล้วก็ทุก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 อย่างมันมันมันลงตัวทั้งในแง่ดีไซน์แล้วก็สมรถนะก็ก,ก็ดีใจครับที่ได้มาเป็น เวสต์ฟิตี้นะตามที่พี่เขาเรียกกันแล้วก็แล้วก็ได้เป็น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 ส่วนหนึ่งที่ท,ที่ที่ได้ได้ได,ได้ได้โอกาสมาร่วมงานกับทางเวสปาตอนนี้เลยทำอะไรอยู่ตอนนี้ครับเด็กหนุ่มตอนตอนตอนนี้หลักๆแล้วก็ก็เป็นงานงานงานท่องเที่ยวที่ท่องเที่ยวบ้างท้องบ้างหรืออะไรอนยะ่างเงี้ยก็ แน่นอนตอนนี้ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปไอบอลต่างๆไปงคนดูนะก,มนก็มันก็ก็ไปทางออนไลน์เราก็ดื้่อยนะู่นาว่าเราจะไม่ไปกว่าเราจะหาเวลาที่จะแต่ก่อนมีแต่ก่อนเนี่ยย้อนกลับไปไม่นานนะอาจจะไม่ถึง10ปีได้ซ้มสามหาเจ็ดเช่องที่เราเคยมีแล้วเราก็มีช่องทีวีขึ้นอาจจะเยอะไปนิดนึงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยในขนาดเดียวกัน กระแสออนไลน์มันก็มาพอดีในช่วงที่ผมกำลังจะก้าวเข้าไปในในในทีวีได้คราวนี้มันก็มีการว่าเฮ้ยเราต้องไปทางหนัคือเราว่าอย่างแบบว่าเราก็ดือ้อเราก็เราก็จะเข้าให้ได้นู่นนะี่นั่นแต่ว่าแต่ว่าสุดท้ายแล้วทุกอย่างมันเยวนี้มันเปลี่ยนไปเลยเราก็อหะอนก็ต้องปรับตามเลาแต่ก็แต่ก็ดีฮะเพราะว่าอ่า ก็ทุกคนสามารถทำเพจได้ทุกคนสามารถทำคอนเทนต์ได้มือสื่อก็ได้ไง่ายง่ายเข้าไปไหมโปรโมทช่องตัวเหรอเหรอว่าติดตามช่องไหนอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่ออนไลน์ได้ไหมอะไรนะครับมาเล่นช่องออนไลน์ไหมมันก็มันก็เป็นช่องออนไลน์ครับครับผมสำหรับคนที่รู้ก็รู้ก็ก็ชื่อเร่มันชื่อเรร่อนอะนะครับก็ก็ลองเข้าเข้าเข้ามาดูกันได้แต่ว่าก็จะเป็น ชองเดินทางบ้างแล้วก็เน้นเน้นเน้นไปเดินทางแหละแต่แต่ผมชอบเรไดกช่องเลยว่าช่องโออก็ประสบกันไปแ <ST> บบว่าเฮ้ยมันจะต้องเป็นแบบว่าทางนี้ทางเดียวเพราะว่าพอเราไปทางนี้ทางเดียวแล้วคราวนี้คนก็จะมองเราว่าเ,เหมือนเราจะถ <ST> ูกรเราจะตีกรอบให้ <ST> ตัวเองแล้วงานที่เข้ามา ก็จะเป็นงานจำพวกนั้นไปเรื่อยๆซึ่งความสนใจในคนคนหนึ่งมันมีหลายแบบหลายอย่างเราไม่อยากเล่าอย่างเดียวเราไม่อยากยืนอยู่ที่ม,มีหลาย เป็นช่องหนึ่งที่ท,ที่อาจจะไม่ได้ถูกจริตุกท่านนะครับก,ก็ก็เลือกดูได้ครับเพราะว่าตอนนี้ช่องมันนี่เป็นเป็นล้านนะครับก<ช>็เล<อ>ือกดูเอาไม่ไม่ชอบก็ส k i ปไปโอเค่ะขอบคุณมากค่ะอินเสิร์ตนิดนึงนะคะขอบคุณครับ